ครับหลังหมูเมื่อกี้นี่ครับผม อืมมาไก่ที่โซดินน้ำมันเนาะ อืม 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 อืมนั่นนี่ครับผมโอ้โห แต่พี่สวยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมหมานมาแล้วครับเนี่ยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าครับ พายามเบ็ดครับผมพี่น้องครับผม เบ็ดเมื่อคืนที่ห้องใส่ไปนะครับเนาะ เยี่ยใส่เดือนครับผมเนี่ยครับข้อเนี่ยครับผม เมื่อคืนนี่หมานครับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่หมานสุดยอดเลยเมื่อคืนครับ ได้ไปผม สิบสิบโตครับพี่น้องได้นำไปสิบโตนะครับเนาะร่วมเอียนกับปลาเข็งความเนาะครับเนาะความที่ถือเบ็ดผมนับหมดเลยเด้ไป เมื่อเช้านี้ลุ้นกันครับพี่น้องครับผมเช้านี้ครับผมนี่ครับไปลุ้นกันครับผมว่าสิหมานกันเมื่อคืนนี่บ่ ลุ้นกันครับ เคลื่อนหมย่างหมานเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ครับหลังแรกเฮ้า ยังไงลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ย หลังแรกครับบ่มีหยังครับผมพี่น้องเอ้ยหลอนครับผม หลอนครับหลอนหลังนี้ครับ อ่ะดูหลังต่อไปครับพี่น้องครับผมหลังหนา อุ้ยหลังขนาดคล้องครับพี่น้อง โค้งของหนงเลยพี่น้องเอ้ยหลังขนาดนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ ลุ้นกันครับพี่น้อง อยู่วะนี่ครับปอดอู้ย โค้งของหนงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง ปาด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  อืมขั้นเผ็ด โอ้ย ถึงว่าพี่น้อง อยู่บ่ปาด เฮ้ย อืม อืม เป็นคนเสียหรอ อืม เอ้ย ยังน้อเนาะ เดี๋ยวยัง ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกัน โอ้ย ไปพี่น้อง โอ้ย เอียนครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห เอียนมาครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผม หมามาแล้วครับผมพี่น้อง ครับแต่แรกครับ เอียนแย่ครับพี่น้องครับผม ครับ สุดยอดแล้วครับผม นี่ครับ หมามาแล้วครับผมแต้มแรกมาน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  ครับ เก็บเลยครับผม ไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปนะครับหมายเฮาครับผม เมื่อคืนก็ได้มาแต้มหนึ่งครับผมเย็นครับผม ไปขัวซึมกันครับพี่น้องขัวใส่กันเลย ขึ้นนี่ หมานมาแต้มหนึ่งเอียนเอียนไง เท่ากับหมาไปแล้วครับแต้มหนึ่งครับผมเอียน ไปลุ้นกันครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ น้องยังไม่ได้หลายหลังแล้วครับผม มันก็ได้เอียนมาตัวเดียวครับพี่น้องครับผมนี่ครับ มาลุ้นกันครับผม เป็นสีน้อยยังขึ้นเนาะครับ มันขึ้นคือหมานี่เนาะมันเสาจะเป็นสีน้อยเนาะครับพี่น้อง นี่ไหน โอ้ยหลังนี้ก็โดนเลยครับผมนี่ครับบุ้ย นี่ครับไผว้านี่ครับผม หมาในตัวนี้ครับผมเห็นว่ากระไดนี่ครับนี่ ข้าวนี่ได้มาอีกแล้วเนี่ยมาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ มาแล้วครับผมมาแล้วปลาคอครับผม หมานมาแล้วครับ ขึ้นมาหายใจไปได้พี่น้องครับผมพันหญ้าครับพี่น้องคุณหญ้ามันหลายครับพี่น้อง หญ้ามันหลายแห้ง อืม อ่า ร่อยครับผมไปดูหลังตัวไปครับพี่น้องครับผม หลังตัวไปครับ ครับผมพี่น้อง ถูกต้องครับผม หลังนี่คือเป็นกองๆครับผมพี่น้องแม่นบ่หลังนี่ครับผม เป็นไงครับ อู้ อู้ โดนครับผมพี่น้องโอ้โหตายเลยเนาะ อุ้ยตายครับผม อ้าว โดนแล้วจนรู้ครับพี่น้องนี่ครับ ไปเข่งไงพี่น้องคุณอ่ะ อุ้ย ตายครับพี่น้อง อ่า สามแต้มนี่ครับผมเศร้านี่ครับผม นี่ ไปดูหลังตัวไปครับพี่น้องครับผม ต่อไปครับ ครับโอ้ยเป็นลูกโป่งพี่น้องนี่ครับนี่ นี่อาการครับผมพี่น้องนี่ครับนี่หลังนี่ครับผม รุ่นน้ำกันครับผมว่ามันป่ายังครับผมนี่ครับนี่ นี่ ป่ายังเนาะนี่เนาะ อุ้ย อืม อุ้ยปลาคอครับพี่น้อง โอ้ ย เกี่ยวไม้เกี่ยวไม้ขึ้นมาหายใจไปได้ครับผมนี่ครับผม โอ้ย หมาไม่แล้วครับผม นี่มาเศร้าในตาปลาตายครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหายใจไปได้ครับ นี่ครับ ตายเก่าพี่น้องครับผม ตายเก่าคือเก่า นะ เรียบร้อยครับผม ดูหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม ครับหลังนึงครับ ก็เป็นโก้งๆครับแต่ครับผมเนี่ย นี่บ่ คือบ่ดินบ่ดันหยัง โอ้ยนี่กระโดดครับพี่น้องนี่ครับ เกี่ยวงาไม้ครับผมพี่น้องขึ้นมาหายใจบ่ได้ตายคือเขา โอ้ย เห็นแต่ปลาตายเถอะเนาะครับผมเศร้านี่ครับ อืม
ถืกแต่เมื่อคืน
อืม ขึ้นมาหายใจบ่ได้พี่น้อง ไม้มันหลาย จักไม้แน่ว่าจักหญ้าแน่ครับพี่น้องเนาะ เกี่ยวครับผม ครับ โอ้ มันตะปลาตายตายเก่าครับผมนี่ครับตายเก่าคือเก่าครับผม ไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังหนาก็เป็นเสียงปลาดินครับพี่น้องนี่ครับข้างหน้านี่ครับผม แม่นบ่ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับผม หลังหนาวเนี่ยครับ เสียงได้ยินเสียงปลาดินครับผม แม่นบ่มันบ่อนหม่องอื่นบ่ มันถือเบ็ดให้จังไหนลุ้นกันครับ โอ้ยของคักของแน่สิเนาะ ปลาลงไปผูกไว้รถเว้ย น้องหลังนี่ครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้องหลังนี่ครับนี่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  นี่ครับ เป็นจริงครับพี่น้อง นี่ เฮ้ยระบาดเนี่ย นี่ครับหลังนี่เมื่อกี้นี่ครับผม อืมมาไก่ที่โซดินน้ำมันเนาะ อืม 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 อืมนั่นนี่ครับผมโอ้โห แต่พี่สวยเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับผม หมานมาแล้วครับเนี่ยครับผม นี่ ยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ ก็ได้ปลาเป็นพี่น้องครับผมนี่ครับ เอ้ย อืม ยอดแล้วอืม นี่ครับผม สวยๆเลยครับ หลุดหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม อ่าโอ้ยหมานตัวครับพี่น้อง ตอนเช้าก็ยังหมานคือเก่าครับผมนี่ ไป หลังต่อไปครับ หลังนึงครับ ครับหลังนึงครับผมพี่น้อง โอ้ อืม ถือปลาเข็งพี่น้องนี่ครับผม ปลาเข็งปลาเข็ง อืม โอ้ ปลาเข็งเก่าครับผมไปถ้าถือเบ็ดนี่ผมเอาเมื่อครับผม นี่ สิปนครับพี่น้อง มันปัญญาครับผมปลาเข็งงามนะครับ อ่ะหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม หลังนี้ครับผม เนี่ยได้หลังนี่ ปลาพวกบุ้งนะครับ โอ้ย ตรงนี้ครับผม ปลาพวกบุ้งก็ได้ ปลาดุกไปเถอะเนาะปลาดุกเนาะ นี่ตัวปลาดุกพี่น้องเอ้ย คือวานบ่ได้ปลาดุกเรียกพ่อก็จะได้ปลาดุกคือวานบ่ครับผม <laughs> มันจะมีปลาดุกครับพี่น้องผมว่า เมื่อคืนนี่ไปแต้มนึงครับพี่น้องครับผมปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับเมื่อคืนนี่ครับผม ปลาดุกแต้มนึงเมื่อคืนนะครับหายามกลับ เข้าไหนไม่เห็นได้ตัวอยู่ครับพี่น้องไปลุ้นต่อไปครับผมพี่น้องลุ้นต่อไปครับ หลังนี้ครับ หลังนี้เป็นอะไรหลังนี้ครับผม อู้ที่ว่าหลังหนาเนี่ยกล้องครับผมพี่น้องเนี่ย หลังหนาเขาเนี่ยครับผมนี่อัดไปนะครับผมกล้องของลงเลยครับ ลูกนั้นนี่ครับผมลูกนั้นครับหลังนี่ นี่วะ โอ้มียังครับผมหลังนี่ครับ หลังนี้มียังเลย แต่ว่าหลังหนานี่กล้องคักแล้วครับผมนี่ กล้องคักกล้องแน่ละครับนี่ครับ อยู่บ่สนะครับผมลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับผมพี่น้องนี่หลังนี่ โค้งคงงงเลยนี่ครับอุ้ย อืม นี่ครับพี่น้อง โค้งคงงเลยครับผมบุญอ่ะขั้นเด็ด อืม อุ้ย อยู่บ่เนาะ คือบุดินบุดันยังพี่น้อง ไปที่ใส่ละบาด โอ้ยเม็ดขาดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยไปพันหญ้าข้างล่างครับพี่น้องครับผม อืม ไปพันหญ้าไว้ นี่ยังครับพี่น้องครับผม ขาดไปเลยครับผมพี่น้อง ครับ
ดึงแห้งเนาะ
อืมไปเหลือก็ไปครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็บ่เอาหรอกครับผม มองยาวโหคือสีหนาที่มีนะครับพี่น้องเนาะ เป็นแต่มีปลาครับของผมอยู่กับผมแต่ว่าบ่มีสักตัวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มีปลามาหมุนมาสนมากินเงี้ยกินเบ็ดครับผมพี่น้อง แต่พี่น้องบนน้องปลาเนาะ คือนี่สวกบ่อนคักคักครับพี่น้องคือนี่ครับผมปลา บ่อนคักกันละครับ นี่ เป็นไอ้หลังหนึ่ง มีหยังครับ โค้งซื่อๆ เออเสือตัวหยาตัวยู คุณหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม นี่ครับหลังนี้ครับผม เป็นไงเนาะหลังเห็นเนาะ ว้าโอ้ยน้ำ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  น้ำคอพี่น้อง โอ้ย ถือว่าเก่งไงพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม ตายครับผมตาย ครับ มาหายใจไ่ได้ครับผมพี่น้อง เกี่ยวไอ เกี่ยวไม้ครับผมคุณนะ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดนะครับผมพี่น้องครับผม น้ำกับกอมือโคตรดีคักคักนะ โอ้ย ครับผม ไปเข่งแง่ครับพี่น้อง ยังแห้งครับผมมั่นมั่นเลยครับผมย่านครับผมไปเข่ง มั่นแล้วไปปิ้งครับผมปิ้งก็ตำหุงนะครับเนาะตายเก่าคือเก่าครับผม ไปดูหนังด้วยครับผมพี่น้อง ใกล้สิหมดแล้วนะครับเบสครับผมใกล้สิหมดละ ครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับผมเช้านี้ครับผมนี่ครับ ยังหมาเนื้อเก่าครับพี่น้องครับผมแต่ว่ามันตายพี่น้องครับผมมันขึ้นมาหายใจไปได้ครับเนาะมันพันหญ้าแน่พันงาใหม่แน่ครับผมพี่น้องครับ หรือว่าหมานครับพี่น้องพอที่อยากได้กินนะครับเนาะนี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับผม กระเบ็ดเหยื่อใส้เดือนนะครับผมนี่ครับ นะครับพอดีอยากได้กินนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่ขอบคุณที่ตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หน้ากับบรรยากาศร่มไม่ว่าครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ เขาควมสีเหลืองนะครับเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับอีสานบ้านผมเขาควมสีเหลืองร่มไม่ว่าครับหนาวด้วยครับพี่น้องครับผมหนาวแล้วบ้านผมหนาวแล้ว อ่าร่มไม่ว่าครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับผม